สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบพ้อกับสาวแหม่มอีกเนาะค่ะมื้อนี้สาวแหม่มจะไปตามความฝันของคุณพี่จ๋าเนาะค่ะ คนดวงเฮงฝันดีถูกหวยมาสามงวด จะสามงวดติดนี่ค่ะ ก็เลยสาวแหม่มก็เลยสิไปตามต่อให้เนาะค่ะ อยู่บ้านพี่จ๋าเนาะงวดที่แล้วสาวแหม่มพลาดยังว่าบ่ได้ไปตามความฝันของพี่จ๋ามาได้ยินว่าเพิ่นถูกหวย ก็เลยไปตามให้ค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะค่ะ แต่ว่าพี่จ๋าเพิ่นว่าเพิ่นถูกหวยบ่อยเด้ค่ะ แต่ว่าที่ที่ผ่านมานี่บ่ได้บ่ได้ถูกติดกันขนาดนี้ แต่ว่างวดนี้ถูกติดกันสองงวดนี่ค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะ ถ้าถูก เดี๋ยวเราไปฟังความฝันของพี่จ๋าเนาะค่ะ ว่าพี่จ๋าเพิ่นสิฝันว่าจั่งใดค่ะ เดี๋ยวเราไปบ้านพี่จ๋ากันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวแหม่มอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้สาวแหม่มมาเอาความฝันกับคุณพี่จ๋าค่ะ เพิ่นฝันแม่น เพิ่นถูกงวดมา เพิ่นถูกเลขมาหลายงวดแล้วค่ะ สามงวดติดแล้วค่ะ งวดนี้เพิ่นฝันฝันดีค่ะ คุณพี่จ๋าฝันว่าจั่งใดน้อ
โอ้ย ก็ว่าฝันเห็นนม นมผู้สาวซะแล้ว แต่ว่ามักก็มัก
ฝัน ฝันเห็นนมผู้สาว
ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองหมู่นั่นล่ะ
แต่บ่แม่นนมเจ้าของแม่นบ่
บ่ อันนั้นนมผู้สาวนมหมู่นมพวก แต่นมเพิ่นงามงาม
นมงาม
ฝันลามกแน่
ฝันลามกสิได้เงินเด้เนาะ
เคยฝันจั่งซี้ว่าก็ได้เงินแล้ว
บัดเพิ่นแปลความฝัน
งวดที่สามบัดห่าเพิ่นมาหาอีกเนาะ
งวดที่สามหรืองวดที่สี่นี่
นี่คืองวดที่สาม
อ๋อ นี่เขางวดที่สาม บัดแปลความฝันว่าจั่งใด
แม่ความฝัน
ได้จับบ่ในฝันนั่น
บ่ได้จับ
หั้งเห็นซื่อ
แต่แนมเบิ่งแล้วก็ โอ้ย ว่าซั้น ได้ท้วงว่านมเจ้าคืองามแท้ก็ว่าอยู่
อ๋อ ได้ท้วงเขา
อืม จับของมันสิตรงผู้ใหญ่เอ้ย
คันได้จับนี่แม่นแรงแม่นบ่
อืม
แต่ว่า อั่น พี่จ๋าเคยฝันแนวนี้
ได้เงิน
ได้เงิน บัดเพิ่นมักตัวใด
เลขงวดนี้มัก ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งสอง เขียนให้แหน่เด้อพี่จ๋าเด้อ งวดวันที่สิบหกกันยาหกห้าเนาะ เพิ่น เพิ่นดวงดี เพิ่นถูกหวยมา นี่เพิ่นว่าเข้างวดที่สามแล้วค่ะ สาวแหม่มบ่รู้งวดว่างหั้นว่าเพิ่นถูกหลาย ก็เลย
พอได้ใช้หนี้ใช้สินอยู่
ถูกหลายเติบอยู่
ค่าฟืนค่าไฟ
นี่บ่เลขมัก
นี่ล่ะเลขมักงวดนี้มักตัวนี้ จั่งว่าว่าสิเอาเลขหยังน้อใส่สามตัวน้อว่านะ ถ้าว่าได้จับก็ตีห้าแล้วเนาะ ก็สิเอามือใส่ล่ะ
แต่ว่าในฝันนั้นบ่ได้จับ
บ่ได้จับ
หั้งสิเอาห้าใส่
คิดในใจว่าสิเอาห้าใส่
อืม เอาหาใส่ก็เป็น
ห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งสองนี่ล่ะ
อ๋อ นั่นคือคือมักส่วนตัว
อืมมักจั่งซั้น
นี่นะคะ
แต่ว่าเลขสามตัวก็สิเอาห้าศูนย์หนึ่งใส่ ห้าหนึ่งสองใส่ ลองเบิ่ง ปัญหาเพิ่นโปรดอีกจักงวดหนึ่ง
นี่เนาะค่ะ เป็นเป็นความฝันของพี่จ๋าเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นนมผู้สาว นมงามงามเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็แปลให้สาวแหม่มศูนย์หนึ่งกับหนึ่งสองแต่ในในฝันนั่นเพิ่นบ่ได้จับดอกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นหั้งสิจับเอาใส่ซื่อๆเพิ่นว่า สงสัยเพิ่นสิมักมั้งนี่เนาะค่ะ แม่นบ่พี่จ๋ามักห้าหนึ่งสองกับห้าศูนย์หนึ่งเนาะ
มักมัก
ให้ให้พรท่านผู้ชมในเด้องวดวันที่
สองศูนย์ลองเอา
สิบหกกันยาหกห้า
ให้ถูกให้โชคให้ลาภเด้อ
ผู้ใดมาเบิ่งช่อง
ตามเบิ่งนำกันผู้ใดเบิ่งผู้ใดได้เบิ่ง
ผู้ใดมาเบิ่งช่อง
อย่าลืมเด้ออย่าลืม
สาวแหม่มก็ขอให้โชคดีหมานๆเนาะค่ะ สาวแหม่มบ่ได้มาตามเพิ่นได้ได้ยินแต่ข่าวเพิ่นว่าเพิ่นถูกมานี่งวดที่สามนี่เขาสิเข้างวดที่สามนี่ว่าซั่นพอแต่ได้ยินข่าวก็เลยมามานำเบิ่งว่าเพิ่นคือจั่งถูกเลขดูแท้นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขพี่จ๋าเพิ่นเขียนให้เพิ่นว่าฝันเห็นนมผู้สาวศูนย์หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็เพิ่น
ศูนย์สองนี่
ของยายมักศูนย์สองบ่ยาย
อืม
คุณยายเพิ่นมักศูนย์สองเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นแปลได้นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวแหม่มสิเขียนลงลงตืมเนาะว่าจังใดวะยาย
อือ
ศูนย์สอง
เออ
อ๋อผู้เฒ่าเพิ่นแปลเป็นศูนย์สองบ่ยาย
บ่แม่นผู้เฒ่าเพิ่นแปลเพิ่นศูนย์สองเลย
แต่ยายมัก
นมนี่คือปรากฏว่าคันฝันเห็นนมมีแต่ซื้อศูนย์สองศูนย์หนึ่งสิบสองนั่นนะ
อ๋อ
แบบนั้น
เพิ่นเพิ่นว่าถ้าฝันเห็นนมนี่จะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งสองเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณพี่จ๋าเพิ่นก็ได้ฝันฝันแค่ว่าเห็นนมซื่อๆนี่ล่ะ เพิ่นได้ไปออนซอนนมเขาเพิ่นว่านมเขางามเพิ่นว่า แม่นบ่คุณจ๋าคุณพี่จ๋า
ว่าว่าซั่นล่ะก็ยังได้ว่าได้คิดอิจฉาเพิ่นอยู่นมเจ้าคืองามแท้ว่าซั่น
ในฝันเพิ่นได้อิสาน่ะค่ะลองเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมบลังหาเฮามีโชคมีดวงกับพี่จ๋าเพิ่นลังหาดวงมันสมพงษ์กันเนาะหาเพิ่นให้หวยก็ลองเสี่ยงเบิ่งค่ะ ค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยาหกห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้ออื่นบุญบุญข้าวสากติเนาะยาย
อืม มื้อฮื้อ
มื้อฮื้อ
มื้อฮื้อไปยาย มื้อฮื้อไปจังหันไป ใส่บาตร
อืม
ใส่บาตรแล้วเพิ่นก็ให้ หอย เพิ่นบ่เฮ็ดคือตะกี้ตะกี้สามทุ่มสี่ทุ่ม โอ้สามตีสี่ตีสาม ไปหอย บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไป รับพรซะก่อน
เอายายย้ำย้ำเลขฝันให้อีกแน่เลขฝันเห็นนมนั่น คุณพี่จ๋าฝันแต่ว่ายายว่าย้ำอิหยังเกาะ
คันฝันเห็นนมยายแปลให้ก็ว่า นมก็หนึ่งนมก็สองก็สองศูนย์ศูนย์หนึ่งนั่นแหล้ว
อ๋อ
สิบสองนั่นแหล้ว
ค่ะนี่เนาะคุณยายเพิ่นย้ำให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารับโชครับรับโชคลาภไปนำกันกับช่องสาวแหม่มเนาะค่ะเนาะผู้ใดมาชมคลิปนี้ก็ให้โชคดีมั่นๆเด้อสุขูสุคนทางไกลทางไกลบ่ว่าเมืองไทยเมืองนอก ให้ถูกหวยรวยเงินไปกับสาวแหม่มเด้อค่ะสาธุสาธุ ค่ะ ท่านผู้ชมคะได้ฟังกันแล้วเนาะค่ะความฝันของพี่จ๋านะคะคุณพี่จ๋าเนาะคุณพี่จ๋าเพิ่นว่าตั้งแต่ฝันก็ยังลามกเพิ่นว่าซั่นเด้ <laughs> แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันลามกแบบนี้ล่ะค่ะเพิ่นได้เงินเพราะว่าเพิ่นเคยฝันนะคะฝันแบบนี้ เพิ่นก็ถูกหวยแต่ก่อนเพิ่นก็ถูกเรื่อยอยู่ แต่ว่ารอบนี้เพิ่นถูกสองงวดติดเลยค่ะท่านผู้ชมสาวแหม่มก็เลย ติดตามมาให้ท่านผู้ชม ได้ฟังเนาะค่ะ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะท่านผู้ชม สาวแหม่มก็นำตัวเลข มาให้เป็นแนวทางแค่นั้นค่ะ หาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะมาให้ท่านผู้ชมเนาะได้รับฟังตัวเลขตัวเลขดีๆความฝันดีๆหรือ จุดธูปนะคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ ไอ้ก็อยากเอามาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวสาวแหม่มจะย้ำ ตัวเลขอีกครั้งเนาะค่ะ พี่ จ๋าเพิ่นฝันเห็นนมเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็แปลให้ ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองนะคะ คุณยายก็แปลศูนย์สองแต่ว่า ในฝันเพิ่นบ่ได้จับดอกแต่ว่า พี่พี่จ๋าเพิ่นก็ว่าตั้งจับใส่ให้นะคะ เพิ่นมักเนาะเพิ่นก็เลยจับหาศูนย์หนึ่งให้หาหนึ่งสองอายุคุณพี่จ๋าเพิ่นก็สี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ ปีพศเกิดเพิ่นก็สองพันห้าร้อยสิบแปด ตัดเลนนะคะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังช่องสาวแหม่มเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่าน ทางบ้านไกลทางบ้านไกลเนาะค่ะ ที่เขามาร่วมรับชมคลิปสาวแหม่มให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันค่ะ สาธุ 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 งวดวันที่ สิบหก กันยา หกห้า สวัสดีค่ะ